ปังปอนเปลี่ยนไปเยอะ ปังปอนเปลี่ยนไปเยอะจนสามสีไม่กล้าออกมา เมื่อกี้สามสีจะออกมาจากกรง แม่ปล่อยออกจากปล่อยออกจากกรง ปังปอนเดินไปสามสีถอย อันนี้มาลูกมาหาแม่มา หาแม่มา ปอนมานี่มา นี่ หาแม่ สามสีมอง <laughs> ปังปอนเปลี่ยนไปเยอะสามสีจำไม่ได้ ปอนเปลี่ยนไปเยอะมากเลยใช่ไหมลูก ฮะ ปังปอนเปลี่ยนไปเยอะมากเลยใช่ไหมลูก อ๋อเพื่อนจำไม่ได้เลยเหรอลูก อ๋อ สามสี สามสีจำไม่ได้เลยเหรอลูก อ๋อจำปังปอนไม่ได้เหรอลูก ปังปอนที่มาด้วยกันกับหนูตอนตั้งแต่เล็กๆไงลูกเนอะอยู่กับหนูมาตั้งหลายปี โอ้หนูจำไม่ได้เหรอลูก หืม หนูจำเพื่อนไม่ได้ อืมอาจจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยลูก ตาบ่นอะไรอ่ะลูก อืม เอ้า อืมอืมจำกันได้ไหมลูก จำกันได้ไหมลูก อืม เออเท้าเท้า เออเท้าเท้าอยู่บ้านใหม่อะสบายไหมลูก สบายไหมลูก เท้าเท้าส้มส้ม สามสี <laughs> รูปร่างหน้าตาหนูเปลี่ยนไปเยอะ รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะจนเพื่อนจำไม่ได้ใช่ไหมลูก โอ้เพื่อนเห็นหนูแล้วไม่กล้าออกมาเลย ไม่กล้าออกจากกรงเลย มาดู คุณชายอยู่นี่ กลางคืน เช้าตีสี่ แม่เอาโชกุนมาไว้นี่เลยเพราะว่าเขาอยากออก เขาก็อยู่ของเขาอย่างนี้เอ้ยปลอดภัยเด็กๆเนี่ย เนี่ย แต่เมื่อคืนแม่เอาน้ำตาลมาอยู่ น้ำตาลไม่ยอม พอพี่คิมเปิดประตู น้ำตาลวิ่งปุ๊ดออกไปเลย น้ำตาล เขาชอบอิสระจริงๆเขาไม่ชอบอยู่แบบนี้ขนาด ตรงนี้ที่ไม่ใช่แคบๆนะที่กว้างมากนะแต่น้ำตาลก็อยู่ไม่ได้ วิ่งปุ๊ดออกไปเลยแต่แม่จะค่อยๆฝึกน้องเนาะไม่ขังน้องไว้ทีเดียว จะค่อยๆฝึกน้ำตาลให้เขาอยู่ ท่านั่งท่านั่ง ท่านั่ง บ้านใหม่หนูเหรอลูก บ้านใหม่หนู นะ ทุกคนปลอดภัย ทุกคนปลอดภัยหมดเลยใช่ไหมลูก สามสีกินน้ำ สามสีกินน้ำสีเริ่มอ้วนแล้วนะสามสีจะเหมือนปังปอน หุ่นสามสีจะคล้ายปังปอนเริ่มอ้วนละ เริ่มอ้วน กินน้ำเริ่มกินข้าวกินน้ำกินอะไรเก่งตอนนี้นะเปิดกรงก็ไม่วิ่งหนีกันแล้วเพราะว่าเขาเริ่มชินกับที่นี่แล้ว เนี่ยแม่เปิดกรงไว้ละเปิดไว้ เปิด ประตูกรงไว้ให้เขาเข้าออกได้ปกติ แต่งตัวเหรอลูกแต่งตัวแต่งตัว แต่งตัวหล่อแล้วลูกหล่อแล้วครับ หล่อแล้วครับผม โอ้ สุขใจจัง ลูกเต้าอยู่แบบปลอดภัยดูสิ ลูกอยู่แบบปลอดภัยกับบ้านใหม่ ประตู รั้วรอบขอบชิด แม่เอาผ้านี้มากั้นตรงหน้าต่างบ้านเพราะว่า ลูกเขาจะเป็นบ้า นะเสียงเขาร้องอยู่ ลูกข้างบ้านจะเป็นบ้าบางทีเขามาแอบทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย ใส่ให้แม่เกียงเห็นหลายครั้งแล้วแม่เกียงก็กลัว อืม สามสีออกมาสิลูกสามสีออกมา สามสีไม่กล้าออกสามสีออกมาลูก ไม่มีใครออกเลยสามสี ส้มๆเทาอยู่ข้างบน สามสีเข้าห้องน้ำ เอ้ย เช้านี้มีความสุขจังเลยครับ หนูโดดขึ้นไม่ได้ไหมลูกโดดขึ้นนี่ก่อนแล้วก็โดดขึ้นนี่ลูกโดดขึ้นได้ไหมลูก โดดขึ้นได้ไหมลูก หืมหนูโดดขึ้นได้ไหมครับ โดดขึ้นได้ไหมลูก เดินสำรวจ มีน้ำไว้ทุกจุด แม่ใส่น้ำไว้ทุกจุด เด็กกินน้ำกรองนะคะ ไม่ได้กินน้ำก๊อกนะ แม่เอาน้ำกรองให้เด็กๆกินกัน ตรงนี้แม่ก็มานั่งทำงาน ไว้นั่งทำงาน ซื้ออาหารเตรียมไว้ให้เด็กๆ สามสีออกไหมลูก สามสีออกมา สามสีไม่กล้าออก ปังปอนเปลี่ยนไปเยอะจนเพื่อนจำไม่ได้เลยลูก ฮะ สามสีออกมาลูก สามสีออกมา สามสีออกมาลูก สามสีนั่งอยู่ตรงนี้ โอ้ยหนูจำปังปอนไม่ได้เหรอลูก ฮะ รู้ใช่เนี่ย อืม หนูจำปังปอนไม่ได้เหรอลูก ปังปอนเปลี่ยนไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอลูก หืม โอ้ยปังปอนเปลี่ยนไปเยอะจนหนูจำไม่ได้ ทำสี สีอยู่นี่ ไม่ยังไม่กล้าออกมา <laughs> รูปร่างหน้าตาหนูเปลี่ยนไปเยอะใช่ไหมลูก ฮะ รูปร่างหน้าตาหนูเปลี่ยนไปเยอะ จนเพื่อนจำไม่ได้ว่าเด็ก เอ่อ คุณชายนี่มาจากไหนใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราให้เพื่อนทบทวนก่อนนะลูกนะว่าก็จะเคยเจอคุณชายคนนี้มาจากไหนนะ ชายรูปงามคนนี้มาจากไหนนะ สามสีกำลังคิดอยู่ นะลูกนะ รอให้เพื่อนคิดก่อนแป๊บนึง หนูจำเพื่อนได้ไหมอะลูก หนูจำเพื่อนได้ไหมครับลูก อืม เดี๋ยวนี้กล้าลง ลงมาลูกลงมา ลงมาบ้านเราเองปลอดภัยลูก เออ ตรงนี้ก็มีน้ำ ตรงนี้แม่ก็ใส่น้ำ ใต้นี้มีเบาะ แล้วแม่เอาที่นั่ง ออกมาไว้ตรงนี้ อาหารก็มีตรงนี้ มีหมดทุกจุด ทุกคนอยู่ แล้วได้กินอิ่มนอนหลับปลอดภัยทุกอย่าง อืม โชกุนก็ไม่ต้องไปไหน อยู่นี่ อย่างปลอดภัยครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตา ทำบ้าน ความฝันให้แม่เกียง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ